เฮ้ยอู๊ด กูขอพูดกับมึงตรงๆนะเว้ยในฐานะเพื่อน ถ้ามึงยังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะ มึงไปนั่งที่ไหนก็ไม่ได้หรอก นะ ออกเงินอ่ะ มึงก็ไม่ออกอันนี้กูไม่ค่อยว่าอะไรนะเว้ยเพราะกูเข้าใจนะเว้ยคนเราอ่ะ แต่ว่ามึงเล่นไม่ช่วยอะไรพวกกูเลยอ่ะทั้งขยี้ทั้งกองทั้งซื้อของอ่ะมึงไม่เอาอะไรเลยมึงอ้างแต่ว่ามึงเล่นเกมเล่นเฟซนะหรือว่ามึงเล่นการพนัน ถ้ามึงทำอย่างเงี้ย มึงก็อยู่พวกกูไม่ได้หรอก เออ จะฝากซื้อของให้ช่วยกองน้ำมึงก็บอกไม่ว่างตลอดพวกกูไม่ใช่ขี้ข้านะเว้ย ก็กูไม่มีจริงๆนี่หว่าก็แล้วแต่พวกมึงละกัน งั้นกูไม่นั่งกับพวกมึงก็ได้ เฮ้ยออส มึงว่าเมื่อวานที่เราพูดกับไอ้อู๊ดอะมันแรงไปปะวะ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวมันด้วยว่าแม่งคิดได้หรือเปล่าถ้ามันคิดไม่ได้อะมันก็อยู่ร่วมกับสังคมคนอื่นไม่ได้หรอก โอเคโอเคเพื่อน อ้าวสวัสดีครับพี่อาร์ตพี่อ้าวไอ้อู๊ดเป็นไงมาไงวะเนี่ยถึงได้มาหาพวกกูได้ ไม่มีอะไรครับพี่พอดีมีปัญหาห้วยแอดนิดหน่อย เอาเหรอมึงมีอะไรกันวะกูเห็นมึงก็รักกันดี ไม่มีอะไรมากหรอกพี่ มันก็แค่เรื่องน้ำอ่ะ แม่งเห็นแก่ตัวกัน อะไรวะแค่เรื่องน้ำแค่นี้นะ คือผมนะเว้ยพี่ทั้งซื้อทั้งทำแถมได้กินน้อยกว่าพวกมันอีก ผมไม่เคยบ่นนะเว้ยพี่แต่วันนั้นอ่ะผมไม่มีตังค์ แม่งพูดแขวะผมเหมือนกับแบบว่าจะไม่ให้ผมกินอ่ะผมเลยทนไม่ไหวไงพี่ เออทำไมแม่งทำงั้นวะใช้ไม่ได้เลย จริงพี่ แล้วมันเคยนินทาพี่ด้วยแต่ผมไม่อยากจะเล่าพี่เดี๋ยวทะเลาะกันเอาเป็นว่าไม่เป็นไรพี่ช่างมันเถอะมันมันก็ไม่ได้นินทาอะไรมากมายหรอกพี่ เออช่างมันถ้ามึงคิดว่าพวกมันคบไม่ได้อ่ะมึงก็มานั่งเล่นกับพวกกู เรื่องนั้นอ่ะปล่อยมันช่างมัน ได้ได้ครับพี่เดี๋ยวหุ้นกันคนเท่าไหร่อ่ะบอกผมนะครับพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ เฮ้ยออส เดือนนี้เราซื้ออะไรกินกันดีวะ กินหมูกระทะป่ะเอาป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเลี้ยงเองไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เดี๋ยวกูจัดการเองเพื่อนเฮ้ยไม่เป็นไร เราคนละครึ่งกันแหละมันจะได้ไม่มีใครเจ็บคนเดียว เพื่อนกันมันต้องแบบนี้เว้ย นี่ก็เดือนกว่าแล้วนะเว้ยที่อู๊ดไปนั่งกับพี่อาร์ตอ่ะเว้ยพี่อาร์ตเขาโพสต์แปลกๆไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าไอ้อู๊ดแม่งไปทำนิสัยเหมือนเดิมนะ กูว่าแม่งต้องไปทำแบบเดิมอีกแน่เลย เฮ้ยอู๊ด มึงมาทุกวันเนี่ยมึงมานั่งรอกินอ่ะมึงไม่คิดจะช่วยอะไรพวกกูเลยไง ฮะและออกวันละสิบยี่สิบบาทเนี่ยมึงคิดว่าหม้อหนึ่งพวกกูต้มมันเท่าไหร่ ถ้ามึงทำอย่างนี้นะมึงนั่งกับพวกกูไม่ได้หรอก โหพี่ก็ผมไม่มีตังค์ผมเติมน้ำมันไปหมดแล้วพี่ก็รู้อยู่ว่าช่วงนี้ผมช็อตพี่ งั้นไม่เป็นไรพี่ผมไม่กินก็ได้ครับ
มึงปากดีมึงก็ออกจากบ้านกูไปเลย
ฮ่าป่านเนี้ยไวแอดแม่งจะหายโกรธกูยังวะ เฮ้ยแอด เป็นไงสบายดีนะเพื่อน อ้าวไอ้อู๊ด โอ้โหมึงโผล่มาได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยหายไปเป็นเดือนเออเออมามามาเข้ามานั่งกินก่อนมามามึงอ้าวเฮ้ยโอ้โหได้วงใหม่ลืมวงเก่าเลยนะมึง เขาชวนกูไปนั่ง เออแต่กูว่ากลุ่มเขาแม่งไม่เฟี้ยวอ่ะ คือเขานินทาลับหลังเว้ย กูเลยแบบ ไม่ชอบอ่ะไอ้เหี้ยแล้วเขานินทาเกี่ยวพวกมึงด้วย กูว่ารับฟังไว้เพราะกูนั่งอยู่กับพวกเขาไงแต่กูก็ไม่ได้พูดอะไรหรอกแต่กูว่าแม่งไม่เฟี้ยวเออช่างเหอะกูก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับพวกเขาหรอกกูขอบใจพวกมึงมากนะเว้ยที่ยังให้กูนั่งเล่นน่ะ กูไปปรับปรุงตัว มึงคิดว่ากูอยากจะมานั่งมากเหรอกูแค่ไม่มีที่ไปเว้ย ที่ว่ากูพูดอ่ะกูก็แค่อยากให้มึงปรับปรุงตัวเวลามึงไปเข้าสังคมคนอื่นอ่ะมึงจะได้ไม่มีปัญหาไงเพื่อนก็ดีแล้วที่มึงคิดได้ แล้วกูไปนั่งวงพี่อาร์ตนะเว้ย ไอ้เชี่ยบางวันกูออกร้อยสองร้อยอ่ะกูได้กินแก้วเดียวไอ้เชี่ยกูเลยทนไม่ไหวคือพูดอะไรก็ไม่ได้เป็นรุ่นพี่ไงเออไอ้เชี่ยมึงให้กูทำยังไงอ่ะกูไม่พูดอะไรกูเลยเออช่างแม่งอ่ะคิดว่าทำบุญกูเลยออกมา จริงเหรอวะเออ มึงก็นั่งเล่นนี่แหละกับพวกกูอ่ะ เฮ้ยเป็นไงบ้างแอดไอ้อู๊ดมันกลับไปหาพวกมึงเป็นไงบ้าง เหมือนเดิมเลยพี่ มันด่าพี่อ่ะเหมือนที่มันด่าผม คืนนี้แหละพี่ เดี๋ยวนัดมันไปหลังตลาดดอกไม้แล้วเล่นแม่งเลย ผมไม่ไหวกับแม่งแล้วต้องให้แม่งจำ โอเค ตามนั้นน้องรัก